ย่ามเสานกเขาง่อยไปไม่ย้อนลุกสวยหนาใส่แล้วแดดแก่ไม้ใส่ลมโชยฟังปิวทิวเผา ดูเฮือนใดกายนาสวยมากไปหน้าให้ไผกะคงฟังเป่าคนเขาใส่ลาน เขาดอหน้าตรงบ้านเก็บเกี่ยวจนแปนเหลือเขากลางอยู่ทางดอนกินฟางหอมครัว ครอบครัวโตในย่ำนี้บ่มีไส้สิได้ซอยงานนักเบาใหญ่น้อยมีหญิงล้วน แบ่งซอยกัน นี่น้อง นี่เอ้ยอีหลา
แม่จ๋าแม่นจ่มอิหยังเดี๋ยวนี้แม่
เออพวกเอ้ยเขียวเอ้ยบางเพิ่นไปเลาะน้ำหน้า อยู่บ้านอยู่เฮือนน่ะแต่งกับข้าวกับปลาอาหารเรียบร้อยและไปไปตาเอ้ย
แม่จ๋า กับข้าวมื้อนี้น่ะมี อ้อมเขียดใส่ผักกะแยง แกงส้มปลาไหลใส่ใบส้มปอย แล้วก็ก้อยกุ้งใส่บักกอกละจ้าแม่
อุ้ยท่านจะสั่นข้าวหาเขากินก้อนเขากินก้อนเขากินก้อนเขา
ยายจวงเอ้ย
แล้ว
ผู้ใดเอิ้นล่ะแม่
อยู่บ่เนาะ
แม่พ่อผู้ใหญ่บ้านนั่งก็ละเอ้ยหาตอนรับ
ท่านพักเข่าบ่เนาะนี่ท่านพักเข่าบ่เนาะ
โอ้เชิญเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งบนบัลลังก์อัน อันอันอลังการงาน
ที่จวงอีหลีตัว
โอ้ยข่อยนี่ลาข่อยนี่ลาเขาเอิ้นฉายามันยังจวงหาพันปีอะ
นี่แหม่ นี่มาเถ่ามาพ่อปันนี่มาพ่อ เดี๋ยวนี้เจ้าก็ยังพูดดีคือเก่าอยู่เนาะเถ่าเอ้ยอุตส่าห์ก็ได้เห็นกันโดนนะ
เออพอได้เห็นกันสองร้อยปีนึงกับคือเก่าอยู่ดอก
เออ สิบปีลำเศร้าปีลำยังเห็นกวางมาอยากมังเข่าคือเรายังเห็นเจ้าเท่าเดียวเนาะไม่ใช่จวง เอา
เออบอกเป็น
ไม่ยังละเถ่า
ถามก็ถามกันซื่อๆก็ได้ดอก
เออกระถามกันนะล่ะคนบอกกันก็ว่า
อย่าจะส่งใกล้ชิดสนิทชิดเสียคักวันนั้นเถอะเว้ย
เอา
มันหนาว
คนได้มาพอกันกันธรรมดา
เว้าเข้าเรื่องโลดเข้าเรื่องโลด ต้องข่อยมิธุระย้ายเอ้ยต้องข่อยมิธุระจะมาหา
มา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 
จังสีดอกใหญ่จวงเอ้ย อันว่าแล้วหน้าหง ฝนตกลงเลยเป็นบวกแต่ว่าโคกกะตายน้อยฝนฟ้าบ่ท่องเที่ยว ความในใจ ว่าสิมาเบาเกี่ยวให้เป็นเกี่ยวคนก่อคันบ่หมอหัวใจจะไหลลงเฮือนเจ้า
มันหยังเมื่อเจ้าเป็นหยังก็คือตัดเล็บให้มือเศร้านี่มึงเดี๋ยวนี้
มันหนาวกับเจ้ามันสั่น
ยากแต่เดี๋ยวนี้
ธรรมดาของหอนถึงย่ำกินมันก็อยากกินเข้าปากลงหอดท้องจังเห็นมองอิ่มมัน
ก็เว้าดีแท้
ด้วยเพราะเหตุฉะนั้น ปากสิลันให้ฟังเอาคือว่าสองเฮียนเฮาอยู่ไกลกันแท้
ไม่บ่ไก่บ่ไก่ซ้ำไก่อยู่
ความในใจ ว่าสิมาขอแง่ขอยืมไม่หยังเถา
บ่แง่ไปแง่แต่ความเว้าเจ้าน่ะแง่มาหาข่อยเนี่ยแง่มาหาข่อยเนี่ย
โอ้ยเจ้าก็อยากอายข่อยข่อยก็อยากอาย คนเว้ากันเขาก็ไว้หากันทั้งสี่ตัว
เออแม่น
เจ้าก็ได้
เว้าไปเรื่องไปเล่าดังกันข่อยเว้าเว้า เว้า
เบิ่ง อยากอายก็เจ้า ความในใจว่าสิมาขอแง่ขอยืมแพ้ไปพาดป่าคือจังป่าบวกขอนย้ำฮอนอยากพึ่งหนอง อยากเป็นญาติพี่น้องเสื้อจองสายดองอยากเอาท้องมาติดเป็นแผ่นเดียวกับเจ้า ทิศบุตรสีเคยคุยเบ้าสาวแสงเดือนจนลืมแก่น เบ้าเป็นแปล ว่าสิมาขอลูกไทยเอาไปเลี้ยงอย่าอยู่เฮือน กับปู หอม นี่ล่ะไป
คือว่านั่นล่ะเฒ่าอย่ามา
เอาเจ้าสิเบ้า
อย่ามาอย่ามาข่อยจะเว้าเองอย่ามา
เอาเอาสั
เป็นเรื่องเป็นเล่าเจ้านี่ เฮ้ย
ที่หนาวกว่าบ้านก็เมืองเขาแถวบัว
ข่อยหนาวเนาะ
ไปไปเว่าโอ้ย
ยายเอ้ย
ว่ามา
ก็คืออีพ่อผู้ใหญ่หลังเราเว้านั่นล่ะ ข่อยว่าสิมา หาอีนางเดือนมาเจ้าอีนางเดือนเบิง อัน ทิศบุตรศรีน่ะบอกแม่ว่ามีความบอกความจากกับอีนางแสงเดือนไว้แม่นบ่เดือน
แม่นละจ้ะแม่
แห้งแล้ว
ข่อยว่าสิมาขอลูกสะใภ้ไปไว้อยู่เงื่อนเจ้าสิว่าจังไดยาย ค่าสินสอดยอดแม่เจ้าสิว่าเท่าใดท้องเจ้าสิเอาเท่าใดเจ้าว่ามาโลดข่อยจะเอาอีนางแสงเดือนไปเลี้ยงยาเลี้ยงปูเลี้ยงยาอยู่เงื่อนปุ่นน่ะ
ว่ามาโลดเท่าเจ้าเจ้าเท่าไหร่
สิมาขอลูกไผ่แล้วก็เสี่ยวไปเลี้ยงยา
แม่นยาย
เอาไว้เป็นลูกสาวเจ้า
โอเค
เฮ้ยท่านจะบอกจังสันข่อยว่าคิดพ่อว่าทีเสศาสตร์หมุนเหม็นตึงกะว่าหอ
อีหลีเนี่ย ข้าจังสันข้าเจ้าว่าจังสันยายเอ้ย ข้าสินสอดยอดแม่เจ้าสิว่าเท่าใดเจ้าว่ามาเลยสำหรับลูกไผ่คนนี้ข่อยมากหลายมากหลายมากหลายท้องเจ้าบาทว่ามาเลยข่อยบ่ต่อจักบาทยายบ่ต่อจักบาทว่ามา
อ่ะเอาจังสิ ในเมื่อตกลงปรงใจพ่อใจพ่อใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วเฝ้าถือกองกองคำ
อืม
ที่เอาลูกข่อยไปเป็นลูกเจ้า
แม่น
อันหน้าอันอันอันติดทางดำซีเลนติดสนามบินกับสวนน่ะนะโอนให้ให้ลูกให้เต้าซะ อืมเนาะ
เอา ยาย ค่อยมาขอลูกไผ่ จะไปเว่าถึงตัวที่ให้ที่หน้าติดสนองสนามบินติดทางสีหลอกสีเล่นจะเฝ้าเว้าข่อยสิมาขออีนั่งเชิงเดินไปเป็นลูกสะใภ้เจ้าสิเอาผ้าสินสอดยอดแม่เท่าไหร่เจ้าว่ามาโหลดย้ายท้องจากบาทว่ามาว่ามาขอบ่ ว่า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 
เอาคือข่อยว่านั่นล่ะโอนให้เขาซาสมบัติพัสถานเจ้ามีเท่าไหร่เจ้าก็โอนให้ลูกโลด
แม่คือว่าจังซั่นเนาะแม่
แม่มึงเงียบๆบอกกูสิได้
เอาค่อยๆเว้าเด้อเฒ่า
โอนให้โลดเนาะโอนแล้วก็แล้วดอกซ้ำปีซ้ำน้องอยู่ต้องกันมันจะได้ไม่สิทธิ์จักปีพยาน
เอา เจ้าเป็นหยังหน่อยเนี่ยเจ้าฮ้อนเหรอ
เออเจ้าบอกอยากบอกเขียนจะไปคือยากคือแก่ดอกโอนแล้วก็แล้วดอกเอาแม่นอย่างง้อบัดนี้
ห้อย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  คือถอดปลั๊กแค่ เอาค่อยๆเว้าเด้อให้เกียรติ
เป็นลิน
คือเป็นคนห้อนแทบว่า
ข่อยนะเด้อ
เอาแม่นอย่างง้อ
แม่งบาดเนี่ย ว่ามันน้ำยาพันธุรัตน์
ว่า
เอาแม่นหยังแม่นหยังเจ้าเป็นหยัง
มาขอสาวเด้อก็ได้มาเว้าเรื่องมุ่นเรื่องมั่ง ยายบูแขนจอกก่อปานไม่ทางช่องอก
โอ้ยเมียข่อยสวยจัง
พ่อปัดตกลงโพ้นเมื่อเมาเหม็นกุม ป่านเขาสุมไฟเขาอกตัวแค้นครั้ง มุ่นหรือมังพ่อแม่โตสางไว้สังหารกาก้าวกวม ความโลภะพี่ใจให้เห็นหู คืนเป็นดอกมันคงเขียวเฮือนหลังเดียวมาขอแบ่ง โมโหแหงบ่เบิ่งหน้าสักคือบ้าอีหาจวง
ว้าย
โอ้กูว่าเป็นหาเด้อกูเป็น
ทานมึงดีมึงสามารถก้าวท่วงมาขอแบ่งบุญมั่ง
ไม่เท่า
เพียงมาขอ สัวโดนก็คงแก่
เอา เว้าซ้ำนี่นึงคือสิพ่อสิเป็นแต่คือเกียดคือขมคักแท้
เมาซ้ำนี่จังไง
เอาซ้ำนี่
ว้าย
เมาจังนี่คอยมาขอสาว คอยมาขอลูกไข่ไปเลี้ยงปู่กับยา คอยมาบ่ได้มาเว้าเรื่องมุ่นเรื่องมัง คอยบ่มาเว้าเรื่อง โอนให้โอนหน้า ข้าที่มาว่าแบบนี้เศร้า
เอามัน
จบ
มันก็เจ้าเดี๋ยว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 ค่อยบอกค่อยจาเอามันก็เป็นลูกเจ้ารุ่นมั่งของเจ้าพ่อแม่เขาปั่นให้เจ้าวันนี้เจ้ามาปั่นให้ลูกมันก็คือเจ้าหนึ่งตัวเจ้าสิแพงไปหยัง
อันนั้นมันเป็นเรื่องของเดียน มันเป็นเรื่องของเดียน เดียนที่ปันในไผ่บ่ได้เงิน แต่มาบอกพวกนี้กูบ่ได้สะออดกูบ่ได้สะออด ผู้แสผู้สาวลูกหัวอื่นบ่อื่นบ่อยาก
เอาละเอาละ
กูไปขอไผ ก็ได้ ซ้ำที่แสงเดือนแสงขี่แสงตดเนี่ยกูบ่อ่อนซ้อนจักเม็ดบ่อ่อนซ้อนจักเม็ด
เฮ้ย มันซ่อนคือกันละลูกกูออกจะสวยกูจะไปหาใครก็ได้
แม่ อยากอายคนแม่จัง
อยากอาย
เขาแก่เรื่อยๆมาเรื่อยๆใส่ก็ได้กูก็บ่อนซ่อนเพื่อนฟังบุญสีบุญขี่บุญตอด
เออ ว่าขึ้นมาว่าสอนลูกกู
ไม่
มันลูกกูไปบวช เที่ยวพากันไป กวนลูกกูจะว่าอยู่วัดบ้านบ่ได้จะว่าหนีไปอยู่วัดป่า แม่ผีเพจตัวไหนมันเลี้ยวไปกวนลูกกูอยู่หัน ขนมจะสิน่ะตายกองกันอยู่นี่จ้างทีกูก็มาปิ้นด่ามันกัน
มันตายมันตายไปเอาไปฝังนั่นเด้อ
โอ้ยจะเฮือกขึ้นเท่าไหร่
ที่มาแม่ง
ก็เลยได้เก็บตัวอย่างสุแนวรวด
หน้าฟ้าทางอ้าวเอาไปได้เป็นกันไปกู
วัชรีอยู่ไหนวัชรีอยู่ไหน
กูอยากอายได้
ว่าอ่อนช้อนเด้อ วัชรีมา พี่น้องกูหลายอีจวง สำหรับมึงกันนะตายกองกันอยู่นี่
หน้าให้หน้าซ้ำนี่นะบอกให้โอนมันก็สิเครียดคักแท้ โอนให้แล้วก็แล้วตัวตายไปเอาไปฝังนั่นเด้อไปใส่แม่งนั่นเด้อ
เป็นเรื่องของกู กูจะโอนกูไปไหนก็ได้ของ
โอ้ หุบหุบปากไม่ใช่จวงเขา พวกเจ้าเก่งหลายติ เก่งเก่งหลายติ เก่งหลายติเจ้า
แกมึงนั่งเลยกูแพ้คนมันกูแพ้คนกูป่วยเลย
คนไหน
ฟังมาเนี่ยคันเก่งมานี่ป้าที่พาไปออกโหนกระแสวะ ไปวะไม่ใช่จวง
บ่ไป บ่ไป
ว่าแล้วหมดเนี่ยที่ว่า แฮกเบี้ยเขาไหนถอดหาจัดแตกแกเกือบผู้ได้เก็บไป
เก็บมา เก็บมาใครเรานี่แล้วก็คอยบอกก็เด็ดขาดว่า
ไม่หยังเข่า
สำหรับเพื่อนหลังนี้จับทีกูว่าเป็นหนาว่าไป
ตะกี้เจ้าคือว่าทางมันแท้
มากแต่ตะกี้แต่เดี๋ยวนี้กูทีเดียวกูทีเดียวกูสั่งแม่มัน
มันแค่ขีดอยากเจ้าตอนนี้เจ้าแก้มือขึ้นได้ว่า
โอ้ เอากันสักนี่ตกลงกันสักนี่
เอาละแม่เพิ่นไปแล้วแม่แม่
ฉี่ที่คนยังมามาสปอร์ต
ถ้ากันตายกองกันอยู่นี่มึงนี่ก็ได้
ตายตายตาย
ลูกอีกวางลูกอีกวางลูกอีกวางอีชีตอน
เอาละเอาละ
ไอ้เขียนลูกให้แม่แม่
ลูกทุกคนจำไว้เด้อ
แม่แม่
ต่อไปนี้ไม่ต้องไปบอกกับมันมันเป็นคนที่ดีมันเป็นคนบ่สปอร์ตมันคนใจบ่กว้าง
แม่ แม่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 
อ้าวอายุใส่มาเนี่ยพวกโลเพเล่มาแต่ใส่เนี่ย
เจ้าไปเถียงกันกับเพื่อนอย่างเพื่อนอ้อยไปพุ่นเจ้าอย่างนี้มองเพื่อนว่าอีจวงอีตีอีหาตับตับตับปวดตับใส่ตับจิ้มตับแหนงตับแซ่บข้าวอ้วน ไปเนี่ยเลยแม่
โอ้ว่าเป็นคนพ่อหน้าขาพ่อผืน
เจ้าเถียงกันเรื่องไหน
โอ้ยมันสิมาขออีนั่งเดือนไปอยู่นั่งไปเป็นลูกไผ่กูเลยว่าขายโอนหน้าให้สัตว์โอ้ต้องมีเกียรติให้เกียรติขาดเกียรติโคตรเกียรติโคตรนาย
แม่ ผีหน้าพาเจ้าเว้าที่เพิ่นมาขอสาวเพิ่นบ่ทันได้มาแบ่งให้แบ่งนะ หน้าตีทางน่ะมันบ่แบ่งง่ายๆเด้แม่มันบ่เป็นบวกไว้นอนผู้ใดพาเจ้าเว้าผู้ใดพาเจ้าว่า ว้ายอีแม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่บูจมไปนำทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิบ่ยอมเพิ่นว่าด่ากันกับเจ้าเพิ่นสิไปแกล้งให้ในกับนั่นอีก
มันจะไปแกล้งกำนัน
เออเพราะว่าผัวเพิ่นเป็นพยาบาลเจ้าสิไปแกล้งไผวะนี่
โอ้มันแกล้งกำนันกูสิไปแกล้งในอำเภอเลยวะ
โอ้ยไปเลยแม่
กูจะไปแกล้งกำ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้
เอื้อยเขียวก็จะเป็นเป็น
แม่คนผู้ป่วยว่ะ
นั่นแล้วบาดนี้ได้ยักเทียบ่ผัว เขามาขอดีๆก็บ่เอาอีเมียแล้วเป็นยังสั่นล่ะยังมา
เราก็จะไม่เป็นหายเนาะเอื้อยเนาะ ก็รู้อยู่ว่าลูกก็ฮักเขา
อุ้ยอีหลามาเขาอยู่จี
มักละเนาะเอื้อยสิเฮ็ดจังใดบัดทีนี้เพิ่นมาขอแม่ก็บ่อยาก
ว้าย ท่านบางวัดสิยากอีหยังล่ะเอ้ยบางเรื่องเขาก็ต้องฟังอีเมบางเรื่องเขาต้องจามใจเขามิฉะนั้นอีหลาแสงเดือนต้องแต่งเอาสิ่งเอาของแลน้ำลูกไส้เมยบูเดี๋ยวนี้เลยมิฉะนั้นห้ามซาเป็นเด็ดขาดเลยอีหลา
คันแสงเดือนเฮ็ดคือเอื้อยว่าสิบ่ถือเพิ่นด่า
โอ้ยเขาแต่งมาเพียบพร้อมเลย
นี่เอื้อย น้องเก็บเสื้อผ้า สิ่งของใส่ส่วนตัวของเอื้อยในกระเป๋าใบนี้แล้ว
มีอย่างแน่ล่ะมีเงินบ่
เงินไปหาเอาข้างหน้าเอื้อย
โอ้ยเราน้ำยาทีละเรื่องอีเมน่ะบ่ต้องคิดน้ำเล่าดอกหมูเอ้ยสามสี่คนนี่สิเป็นคนเบิ่งคนแย่งดอก
มื้อนี้เตรียมครบ
ไปอยู่น้ำยาพุ่นละล่ะก็ใส่บ่ได้เลยหัวเนี่ยไปเตรียมสิ่งเตรียมของ
เอาว่าจังสั้นว่าจังสั้น
กะสั่นแสงเดือนฝากเอื้อยเบิ่งอีแม่แหน่เด้อ
จ้า
ไปตามเสียงหัวใจแล้ว
ฝากเบิ่งอีแม่เด้อเด้อล่ะเด้อ เดือนเอ้ยเดือนสมาสาว หมดความหวังแล้วต่อเขา เหลือแค่น้องผู้คิดต่อ ความผิดเดือนบ่ได้ก่อ คันสิฝืนอยู่บ้านคงเป็นไข้ป่วยปี ตัดสินใจในเทื่อนี้ สิหนีแม่ไปตามทาง เดือนสิไปให้มันสุด ลูกเลือนคำบ่หยุดยั้ง ฝากความหวังกับสุขเอ่ย ให้ดูแล เลี้ยงแม่ต่อ เตรียมกระเป๋าใส่ถุงห่อ รอแม่เผยยามคำคอย สิหนีบ้าน ไปกับทาง เหลือใจ เด้
ไปล่ะไป
ฝากมึงแล้วในเด้อเอ๋ย ถ้ามีโอกาสเดินสิกลับมาตอบแทนบุญคุณแล้วดอก
เออบ่เป็นหยังดอกล่ะ
เอาลุกขึ้นมาก่อน
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่สาวสายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด็กจนว่าอยากไปรักแค่จะรอมาพออยากเห็นกันมาพออายมารอในน้อย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด็ก ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแถวไอ้บ่เศร้าเจ็บใจเราความน้องดูอยู่ข้างเด็กตกตะลึงน้องไปสัญญาเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายจนสองสายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด็จนว่าอยากไปรักแค่จะลองมาบ่อยกันมาพออายมารอในน้อย ขอบคุณรางวัลน้ำใจ อยู่ข้างสไลเดอร์ อยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด็ก ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแถวไอ้บ่เศร้าเจ็บใจเราความน้องยืนดูอยู่ข้างเด็กตกตะลึงน้องไปสัญญาเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย
ขอเสียงคนโสดนะคะ
มาพบรักแรกเจอที่บึงพนา จิตใจสั่นใจ
เจอก็แอบรักเขาเพียงบ้านเรือเล่นสวนกันสองเราเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงวันนั้นมีงานนั่งชมปลาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนเมื่อน้องฟังอ่อนให้ปลากินเป็นอาหารตาพี่ตาน้องก็มองกันนานโอ้บึงพลานสองเรานัดเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัยคนไม่ไกลเมืองร้อยเอ็ดนะพี่ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทว่าบุรี ร้อยเอ็ดกันมาสร้างสัมพันธ์ไมตรีน้องกลัวคุณพี่ไม่มาแต่งมาขอ เจอกันงานคุณพลานชัยหัวใจน้องกันจะจอเจอกันงานคุณพลานชัยหัวใจน้องกันจะจอขอไปขอเจ้าเรื่องเดิมไปก่อนนางสีก็ย้อนเป็นแค่ผัวแม่เราวิ่งมีเจ้าแห่พี่ไม่จอบน้องก็ย้อมไปหลุดมือแท้ลูกมีแม่ลูกคุณตีมีพอพอทองฟองหอมน้องก็เป็นได้ พี่คงสาวรักเราที่บึงพลาหลวงพ่ออยู่บ้านตัดชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่ว่า ระแวงเพราะความเชื่อใจ วันหนึ่งมาเจอนั่งเรือกับใครแทบเป็นลมไปน้ำตารุ่งบึงพลา หลักเราแล้วมันแหงมันราวที่ข้าวสามของบอกลา หลักเราแล้วมันแหงมันราวที่ข้าวสามของบอกลาเงินไม่มากเสียคงไปลาวบาดยาวมาวันบ่ต่อดำไปนอนผู้ได้สอนอ่อนที่บนเปียงเพื่อคนเคียงทางเรือกับอ่างเอาคนพ่ายเสียใจยอมป่วยต้องให้ย่อยเสียอายุบึงนึกไม่ถึงว่าก็เป็นไปได้ชอบพายก็ยังเจอหลักลาพอท่านเสียสาวก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วเออ ละนะ โยโย่ ใจได้รับจดหมายเป็นละกันระวังใจในสาวบากตาก็เพื่อหากยาวว่าจะอะไรกินใจสาวลาวแต่เจ้าละผู้เอาฝั่งตาย งานไหวพระธาตุพนมไอพาดพระเจ้าจะสาวลาวยิ้มใจจากเมื่อนั้นละคือนอนพอไว้ในสักวันคือนอนบ่าวไทยอย่าได้ยันแต่อายสิลืมสาวลาว ลมหอยหอย ใจน้อยคุณหอดผู้บ่าวลำคอก็ตกไหลลงยาวยาวยันหัวใจผู้บ่าวยันหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวเราแล้วไปแย่งสาวทางไอ หากอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกสาวเล่าเปล่าไทยลำคงสิมาความใจก็ได้แต่เพียงเล่ากับไทยมีความหมายกันใจสองเรามีความหมายกันใจสอง ลมบอยบอยใจน้อยก็อ่อนผู้บ่าว ก็ตกไหลลงยาวยาวยันหัวใจผู้บ่าวยันหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวเราแล้วไปแย่งสาวทางไอ หากอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกสาวเล่าบ่าวไทยลำคงสิมาความใจก็ได้แต่เพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายกันใจสองเรามีความหมายกันใจสอง